ยอมจบ ยอมเจ็บ ยอมทำตามมาตรการของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ของกรมสบสหรือกรมควบคุมโรคต่างๆ
ครับเชิญเลยครับ มาพร้อมแล้วผมโฆษกกรมอนามัยนะครับ ท่านคือ ครับ
ยอมจบ ยอมเจ็บ ยอมทำตามมาตรการของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ของกรมสบสหรือกรมควบคุมโรคต่างๆ
ครับเชิญ มาพร้อมแล้วผม โฆษกกรมอนามัยนะครับ ท่านคือ ครับ ไม่ปิด ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีหลาย ๆ จังหวัดก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ มีมีบางจังหวัดที่เข้าใจว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งกำลังมีการระบาดอย่างหนักเนี่ยทางคณะกรรมการก็อาจจะพิจารณา มีการ ปิดในขณะนี้ เห็นเห็นคำสั่งเหมือนกันนะครับที่ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ซึ่งกรณีนี้เดี๋ยวทางกระทรวงก็จะรับไปเพื่อประสานกับทางคณะกรรมการอีกทีหนึ่ง
ก็ดีกรมควบคุมโรคก็ดีกรมอนามัยก็ดีนะครับ วันนี้อยากจะขอความเมตตาจากท่านนะฮะออกมาตรการเร่งด่วน ฉีดวัคซีนให้กับ พนักงานแรงงานบริการด้านนวดด้านสปานะฮะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจบ้านเราด้วยนะครับ ภาคบริการภาคการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับร้านนวดร้านสปาทั้งนั้น นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยนะครับ มาถึงเมืองไทยนี่อันดับหนึ่งที่อยากจะสัมผัสเลยก็คือ อยากมาใช้บริการนวดไทยและใช้บริการสปาไทย